อ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมเหล็กกล่องบาง1มิล2นะครับสำหรับการปรับหน้าตู้นะครับผมทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับไม่ต้องกลัวเลยเขาจะมี guideline บอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอมป์นะครับผมก็จะปรับไปเลยนะครับ พอเราปรับปุ๊บเนี่ยตัวเลขด้านข้างมันจะขึ้นครับอันนี้ก็อยู่ที่ความหนา 0.7 นะครับสำหรับของเราคือความหนา 1.2 นะครับผมก็จะปรับไปเลยแล้วนี่เราจะได้จำนวนค่าไฟที่เราได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดลองการเชื่อมเลยครับ และนี่ก็จะเป็นชิ้นงานที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับพอเวลาขัดก็จะเนียนแบบนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำ ตามคำขอจากพี่ๆ FC แล้วนะครับก็เป็นตู้เชื่อมราคา 3,000 บวกครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ